สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวซินาลีจ้าเมื่อนี้ครัวกับมาให้จ้าพอดีว่าเก็บหน่อไม้มาจ้าตอนนี้อ้ายเพิ่นก็กำลังเผาอยู่จ้าเป็นหน่อไม้หน่อไม้คือจังหน่อไม้ลวกอะพี่น้อง เก็บสดๆมาแล้วมาเผาจ้ามาหาเบิงมาเบิงวิธีการเผาแบบโบราณนะพี่น้องเด้ออันนี้โบราณดีๆเด้เผาแบบ
อันนี้ดูให้ดี อันนี้หนอ อันนี้ไม้
แม่น <laughs> หน่อไม้หน่อไม้
จำไว้จำไว้ ควันเข้าตา
เนี่ยจ้าเป็นการเผาเผาแบบโบราณสมัยก่อนเนาะคนอีสานเวลาเขาเก็บหน่อไม้เขาจะเก็บมาเผาสิละจ้ะ คือว่าจะได้เก็บไว้กินโดนๆเนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างมันก็สิหอม เผาเสร็จแล้วก็มาลอกเปลือกแล้วไปต้มน้ำจ้ะเดี๋ยวเอาไปแกงเอาไปจิ้มต้มจิ้มน้ำพริกก็แซ่บพี่น้อง
อยากกินปะล่ะ
แซ่บเด้อยู่บ้านแถวอีสานหากินบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องเนาะมาจังซี่
ดูให้ดี เขาเรียกว่าหน่อไม้
คน <laughs> หน่อใหม่อีหลีพี่น้องหน่อใหม่อีหลี อยู่บ้านครูอ่อนอยู่บุรีรัมย์ก็หากินบ่ได้เด้พี่น้องหน่อไม้แนวนี้ต้องปลูกจ้ะ สิหาในป่าก็บ่มีดอกเด้แถวอีสานส่วนมากบ่ค่อยมีจ้ะ แต่ว่าอยู่สวนผึ้งเนี่ยสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็ยังมีมีเขาอยู่จ้ะ มีเขาหลายลูกพวกหน่อมงหน่อไม้ก็ยังหลายดู เขาก็มีกรมป่าไม้อนุรักษ์อยู่จ้ะจะให้เก็บช่วงปีใดปีใดเก็บมื้อใดถึงปีถึงมื้อใดสิจ้ะบ่ได้ให้เก็บตลอดทั้งปีเด้อพี่น้องเด้อ จะได้มีกินโดนๆเนาะ ใส่ไฟแห้งๆเลยพี่น้องว่าเป็นหยังจ้ะเพราะว่าหน่อไม้เพิ่นมีเปลือกจ้ะ
ไม่ใช่ข้าวหลามนะครับ หน่อไม้
ใส่หน่อไม้หน่อไม้จังไหนพี่ดำหน่อไม้จังไหนหน่อ
หน่อ ไม้
แมนค่ะแมนยูแมนยู พอดีมาให้ก็เลยเอามาเผาน้ำเลยพี่น้อง ก็จะใส่เวลาจังหน่อยเนาะถึงครึ่งชั่วโมงบ่พี่ตั้ม
ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ
สิบห้านาที
โอ้ยผู้ใดเคยติดตามครูอ่อนนี่สิจำได้บ่เนาะคนผู้นี้เนาะ <laughs> เคยเฮ็ดภารกิจนำกันหลายอย่างอยู่พี่น้อง หอมจ้าเวลา
ถ้าจำถ้าจำถ้าเข้าไปอ่าถ้าเคยเข้าไปดู คลิป หนึ่งที่ว่าเอาไก่ลงไปในน้ำ วันนี้ติดตามดูอีกทีหน่อไม้ ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ในอ่า YouTube นะครับที่ ติมาเยอะ
ด่าก็เยอะพอด
ด่าก็เยอะ แต่ก็ก็ดีครับขำๆดี ยังยิ้มได้ครับ
บางคลิปอาจจะบ่มีสาระนะพี่น้องเอาความฮ่าจ้ะพี่น้อง บ่ให้เครียดกันเนาะช่วงโควิดเนาะสิเครียดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ฟืนหลายพี่น้องอันนี้ก็อยู่ติดห้วยจ้ะที่ที่เผาอยู่ตอนนี้ถ้าเคยติดตามพวกก็สิฮู้เนาะ พวกก็สิมีอ่าฟาร์มเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดฟาร์มแพะ เนี่ยติดแม่น้ำจ้ะน้ำใส ใสพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมของมาปิกนิกจ้ะมาปิกนิกส้มตำเอาไก่แล้วก็สิมีเมนูเด็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมีเมนูเด็ดก็คือ ไก่อบจ้ะไก่อบปี๊บพุ่นน่ะ ไก่อบปี๊บเด้อแต่ว่าแถวนี้บ่หาปี๊บบ่ได้ก็สิใส่หยังอบก็ค่อยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไก่อบปี๊บสูตรต้มยำพุ่นเด้เออ สูตรเฉพาะพุ่นเด้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ก็ปกติก็สิเป็นปลาจ้ะตอนนี้ก็ล้างท้องอ้ายเพิ่นก็ มาเบิ่งแพะน้ำเบิ่งฟาร์มน้ำก็มีเวลาว่างก็มาล้างท้องจ้ะ ลมลื่นพี่น้อง อากาศร้อนปานใดมาอยู่ใต้นี่ก็เย็นพี่น้องบ่ร้อนลมก็โกกดี ห่มก็ห่มลมลื่นจ้ะ เนี่ยจ้ะกำลังเผาอยู่ เอาแค่บ่ได้เอาให้สุกเด้อพี่น้องเอาแค่เกรียมๆใหม่ๆพอให้เพิ่นมีกลิ่นหอมของควันไฟจังซี่น่ะ เดี๋ยวจะเอามาแกมส้มตำนำเด้อจ้ามื้อนี้ จ้าพี่น้องก็สิใช้เวลาเผาจักหน่อยเด้อจ้าก็สั้น คลิปนี้ครูออนต้องลาไปก่อนจ้า ถ้าถ่ากับประมาณยี่สิบนาทีจ้ะพี่น้องก็สั้นคลิปนี้ครูออนต้องลาก่อนนะจ้ะเด้อมาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะถึงบ่ได้บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะโอ้ควันควันควัน จ้าพี่น้องสั้นครูออนต้องลาสนิทละจ้าสวัสดีจ้า